โรคน้ำกัดเท้าหรือว่าที่อีกชื่อเรียกหนึ่งว่าฮ่องกงฟุตนั้นนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อราที่ผิวหนังบริเวณเท้า ซึ่งตัวเชื้อราที่ติดอะค่ะก็จะเป็นเชื้อกลากที่สามารถติดได้ที่บริเวณส่วนอื่นๆของร่างกาย โดยปกติแล้วอะค่ะตัวเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคน้ำกัดเท้าเนี่ยค่ะจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีความเปียกหรือว่าอับชื้น เช่นในรองเท้าที่เราใส่เดินลุยน้ำ ในพื้นห้องอาบน้ำ ในพื้นสระว่ายน้ำ เมื่อเท้าของเราอะค่ะไปสัมผัสถูกหรือว่าต้องใส่รองเท้าที่มีความเปียกชื้นอับชื้นเป็นเวลานานๆเนี่ยก็จะก่อให้เกิดการติดเชื้อราบริเวณเท้าได้ นอกจากนี้ค่ะการติดเชื้อราชนิดนี้ยังอาจเกิดจากการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นที่ติดเชื้อราด้วย เช่นใส่ถุงเท้ารองเท้า หรือว่าผ้าเช็ดตัวอีกด้วยค่ะ อาการของโรคน้ำกัดเท้าอะค่ะก็มักจะพบว่ามีอาการคันระคายเคือง โดยเฉพาะบริเวณซอกนิ้วเท้า อาจจะพบมีผื่นแดง มีผิวหนังหลุดลอก หรือว่าเท้ามีกลิ่น ในบางรายที่มีการเกาจนเท้าเกิดแผลค่ะ ก็อาจจะนำไปสู่แผลติดเชื้อ มีอาการปวดแสบหรือว่าเป็นหนองขึ้นมาได้ สำหรับการรักษาโรคน้ำกัดเท้านั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาความสะอาด แล้วก็ทำให้เท้าเนี่ยแห้งอยู่เสมอ เช่น หากเราต้องเดินลุยน้ำหรือว่าแช่น้ำนานๆเนี่ย ก็ควรกลับมาล้างเท้าด้วยสบู่อ่อนๆ เช็ดเท้าให้สะอาด ไม่ควรสวมรองเท้าที่เป็นหัวปิดหรือว่ารองเท้าหุ้มส้น รวมถึงไม่ควรใส่ถุงเท้า ควรเปลี่ยนรองเท้าเป็นคู่ใหม่อะค่ะ ที่มีการระบายอากาศที่ดี อาจจะใช้แป้งโรยที่เท้า ใช้ขี้ผึ้งหรือว่าครีมกันเชื้อราทาบริเวณเท้ารวมถึงตามซอกนิ้วเท้า แต่หากอาการคันระคายเคืองของโรคน้ำกัดเท้าเป็นมาก หรือว่าถ้าเกิดว่ามีแผลติดเชื้อร่วมด้วยเนี่ยหมอแนะนำให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ เพราะว่าอาจจะต้องพิจารณาทำแผล รวมถึงอาจจะต้องมีการใช้ยาฆ่าเชื้อแบบรับประทานทานร่วมด้วยค่ะ